ไปดูเรื่องราวร้องทุกข์ของน้องนักศึกษาพยาบาลที่ลำปางกันหน่อยนะคะ
ครับ
น้องเขาตัดสินใจไปเรียน วิชาพยาบาลที่นี่ เพราะเขาเห็นโฆษณาบอกว่าตลอดหลักสูตรเนี่ยค่าเทอมถูกมาก
ครับ
ห้าแสนสองหมื่น บาท แล้วจบไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติม ปรากฏว่าพอเรียนไปได้ปีหนึ่งขึ้นปีสอง ทางมหาวิทยาลัยขอปรับขึ้นค่าเทอม บอกต้องบวกค่าแลบเพิ่มไปอีก สองแสน กลายเป็นว่าตลอดหลักสูตรจาก ห้าแสนสองหมื่น กลายเป็น เจ็ดแสนสองหมื่น แล้วมีเด็กหลายคนที่จ่ายไม่ไหว ก็เลยออกมาโพสต์เรื่องราวใน เฟสบุ๊ค นะคะ บอกว่า เป็นกลุ่มนักศึกษาพยาบาล คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเนชั่น จังหวัดลำปางนะคะ ผู้สื่อข่าวก็ไปที่มหาวิทยาลัยเนชั่น อยู่แยกโยนก เดิมที่นี่ชื่อมหาวิทยาลัยโยนกนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนมือผู้บริหาร แล้วก็เปลี่ยนชื่อมา ไปสอบถามข้อเท็จจริงจากผู้บริหารมหาวิทยาลัยเนชั่น ปรากฏว่าถูกปฏิเสธ ผู้บริหารไม่อยู่นะคะ ก็เลยติดต่อไปหาน้องเจ้าของโพสต์ ชื่อว่าน้องวันใหม่ นักศึกษาพยาบาลปีสอง น้องก็บอกว่า เรื่องราวก็เป็นตามที่น้องโพสต์ใน เฟสบุ๊ค ที่เล่าให้ฟังนี้นะคะ แต่ว่าน้องเนี่ยอัดอั้นใจมาปีกว่าแล้ว เคยร้องเรียนกับผู้บริหารไปแล้ว แต่ก็ไม่มีการแก้ไขใดๆทั้งสิ้น ทีนี้ที่ออกมาโพสต์เนี่ยเพราะอยากจะให้มหาวิทยาลัยออกมาชี้แจงหน่อยแก้ไขลดค่าเทอมได้ไหม ให้มันตรงกับยอดที่เปิดรับสมัครในตอนแรกก็คือตลอดหลักสูตร ห้าแสนสองหมื่น บาท ถ้าจะมีนโยบายปรับเพิ่มอีก สองแสน ก็ควรจะไปเก็บในรุ่นต่อๆไป ไม่ใช่มาเก็บย้อนหลังนะคะ เพราะว่าตอนเปิดรับสมัครที่ทำให้น้องตัดสินใจมาสมัครเรียนที่นี่ เพราะตลอดหลักสูตร ห้าแสนสองหมื่น ทีนี้น้องบอกว่ามีนักศึกษาปีหนึ่งที่เพิ่งจะเข้ามาเรียนได้สามเดือน หลังจากหยุดช่วงโควิดไป ก็เคยมาร้องไห้ระบายความในใจนะคะว่า น้องแต่ละคนที่มาเรียนเนี่ยมาจากหลายจังหวัด สุรินทร์ อยุธยา ตรัง อุดรธานี เชียงราย แต่ตัดสินใจมาเรียนถึงลำปาง เพราะเห็นว่าราคาค่าเทอมถูกนะคะ ตลอดหลักสูตร สี่ ปี ห้าแสนสองหมื่น ไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นๆ ทั้งครอบครัวสามารถส่งเสียให้เรียนได้ น้องบางคนบอกว่ามีแม่คนเดียว บางคนก็อยู่กับยาย ฐานะไม่ค่อยดี ไหนได้พอมาเรียนที่นี่ได้ไม่ถึง สอง เดือน มหาวิทยาลัยแจ้งค่าใช้จ่ายเพิ่มมาอีก สองแสน ก็ไปต่อกันไม่ถูกแล้วค่ะ
ประมาณ สามสี่ รอบค่ะ ในส่วนรอบที่ หนึ่ง รอบที่ สอง จะเป็นก่อนโควิดใช่ไหมคะ แต่ในช่วง ช่วงที่ สาม ไป รอบที่ สาม ไปอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นช่วงหลังโควิด แล้วมันส่วนต่างค่ะ เกือบ สองหมื่น บาท แต่คนที่เสียไปก่อนแล้วก็เกือบ สี่หมื่น แล้วอะค่ะ เราเคยร้องเรียนกันเรื่องนี้ว่าขอ ขอคืนได้ไหม ไม่ต้องเอาจำนวนเต็มก็ได้ในส่วนต่างอันนี้
ใช่
แต่ขอคืน ก็มาเป็นค่าใช้จ่ายของพวกเรา แต่
ใช่ แล้วสิ่ง
อธิการบดีก็ปัดตลอดบอกว่าไม่ได้อย่างนี้
ใช่แล้วสิ่งที่พวกเราได้รับทุกคนที่เข้ามาต่อให้เป็นรอบหนึ่งรอบสองรอบสามก็ได้เรียนออนไลน์เท่ากันหมด
ใช่ซึ่งค่าปรับพื้นฐาน
แต่คือเสียเงินไม่เท่ากัน
และตั้งแต่จะเข้ามามอไม่มีอะไรเป็นชัดเจนเป็นลายลักษณ์อักษรเลยค่ะ
ลักษณะการเรียนนี่คือเรียนออนไลน์ด้วย
เออก็คือช่วงที่หยุดโควิดนะ
ครับ
หยุดอ๋อหยุดโควิด
คะ
อ๋อ
เออ แล้วดูสิน้องก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟัง
อืม
ทั้งน้ำตานะคะคุณผู้ชม น้องบอกว่าอยากให้กระทรวงศึกษาธิการหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบ หรือช่วยหาที่เทียบโอน หาที่เรียนใหม่ให้ เพราะว่าถ้าน้องย้ายเองเนี่ยก็คือต้องไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ โอนหน่วยกิตไปไม่ได้นะคะ
ครับ
คือน้องนักศึกษาทุกคนที่ออกมาร้องเรียนเรื่องนี้เขาบอกว่ายังคงรักในวิชาชีพพยาบาล
อืม
เพราะมันเป็นอาชีพที่มั่นคง เพียงแต่ว่าอยากจะขอค่าใช้จ่ายที่เป็นส่วนต่างเนี่ยคืนได้ไหมยังไม่จบเทอมเนี่ยก็จ่ายไปเป็นแสนแล้วนะคะ
ครับ เออ นี่นะครับ ทีแรกบอก ห้าแสนสอง
ใช่
พอมีการพอ หกสาม ปี หกสาม ปรับมาเป็น เจ็ดแสนสอง
โอ้โฮ
ค่ะ
ปรับทีเดียว สองแสน เลยฮะ
อืม
นี่นะครับ